เมื่อกี้
เอ้าไอ้เหี้ยมันเหวออะไรเนี่ย เอ้า
กดผิดกดผิด
คนเข้ามาก็สู้ไม่ได้เหรอ
ไอ้เชี่ยจะสนุกไหมเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่การวอลแคน
เมื่อกี้มันเมื่อกี้ตัวมันไม่เท่ากันนะป่ะ
เออก็ฝั่งมันไม่รอเพื่อนเนี่ย แล้วแม่งหกคนแม่งรีบกดเฉยไอ้สัส
ไอ้บอมก็เลยใจดีกดออกเลย
ใช่
แย่แย่แย่บอม
ก็เห็นอยู่มีคนเด็กออกไอ้เหี้ยนี่แม่ง ออกเฉย
ออกเฉย
เออดีดีไอบอมทำดี
ใช่ไหมล่ะโอ้
เดี๋ยวไม่เข้าไม่เข้าเกมมาเล่นเหรอ
ไอ้มึงบอกความผิดพลาดของมึงมาดิบอมเกิดอะไรขึ้น
โอ้
มันเหวอ
เปิดไม่น่าเปิด
เชื่อมเชื่อม
ไอ้สัตว์ตอบดิมึงไม่เข้าเกมมาเล่นเหรอ
ฮะผมเหรอ
เออมึงอะไอ้สัตว์
มันหลุดออกนอกห้อง
ไม่เมื่อกี้มันเจ็ดหกไงผมก็เลยออก
โอ้โห
แล้วมึงออกทำไมเรา
จะได้
L ดัน L ดัน
เฮ้ยปาระเบิดหน่อยดิปาระเบิดหน่อยดิขอระเบิดคอนหน่อยดิเพื่อน ปาไปเลยปาไปเลย
ถังกล่องหนึ่งมีนะกล่องหนึ่งมีนะกล่องหนึ่งมีนะ
ปาระเบิดไปแล้ว
ที่วางไม่ตายที่วาง
เฮ้ย
นี่นี่เฮ้ย
กล่องหนึ่งห้องไม้
เนี่ยไม่มีใครซับกูเลยครับ
อยู่ห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้สองไม้สองตัวห้องไม้สองตัวห้องไม้สองตัว
ของพี่แล้ว
หมดเคลียร์
อ้าว อุ้ย
เอ้า
เหี้ย
ตายไม้พี่
เอ้าไม้ล่าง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 
ไม้ล่างไม้ล่าง
เอ้า
อุ้ยหน้ากากหลุดหน้ากากหลุดหน้ากากหลุดมา
แขนหนึ่งนัดตัวหนึ่งนัด
เจ็บแล้วล่ะ
ขอเม็ดเดียวโผล่มาป๊อกแล้วก็ตายไปเลย
ไปเปิดแยก
อุ้ยนี่
เห็นไหมขอเม็ดเดียว
เปิดเปิดก็โดนเม็ดเดียวแบบ
เม็ดเดียว
เฟิร์สก็เม็ดเดียวตายเลย เม็ดเดียวตายเลย
เดียวแตกเลย
เฮ้ยดัก เปิด
เชื่อมเกียร์
L โดนระเบิดพี่
ดันยาวดันยาวดัน
จุดวางเจ็บมากจุดวางเอเจ็บมากดิม
อ่า
เจ็บมาก
ทำทำเอไหม
ลองนะบีดันเมื่อกี้
ออกมาออกมาดิมออกมาดิมออกมา
ตอนตอนนี้อยู่ในกลางอ่ะ
เฮ้ย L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  ลงกลางตาย
หน้าเออะ
ระเบิดคอนให้หน่อยดิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกหน้าเอให้
อย่าพึ่ง
ไอ้เหี้ยแก๊สหมด
เฮีย
อยู่ในลึก
เดี๋ยวให้ออกแล้วบอกแล้วกัน
ออกได้เลย
เจ็บสัตว์
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเฮียหน้าเอชิด ได้มีเคมอด้วย
ไป
หน้าเอมีเฟิร์ส
เขาบอกเขา
อยู่หน้าเออยู่หน้าเอโดนระเบิดโดนระเบิดด้วยเฟิร์สโดนระเบิดด้วยโดนระเบิดกูด้วยเจ็บมาก
ไม่มีไม่มี
อยู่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 
ๆตรงประตูดูตรงประตูไม้ดีมีแน่นอน
ดิมไปวาง
ไอสัตว์เชื่อมตายอีกเนี่ยกูกันหลังคนเดียว เต้นเอไว้ ถ้ากูหลุดแล้วเดี๋ยวจะบอกอย่าออกมาหลังนะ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  กูหลุดแล้วเดี๋ยวจะบอก หลุดแล้วค่อยมาเติมนะ
ลังไม้
ได้ตัวดิม
ไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่โดนมาแล้วหลังมาแล้วตัวนึงหลังมาแล้วตัวนึง
ตาย
กูเฟลเองอ่ะไอ้เหี้ย คิดวีแล้ว
เฮ้ยเคาน์เตอร์
สวยเลยเฟิร์ส
เคาน์เตอร์ตาย ไอ้เหี้ยกูไม่มีแก๊ส
หลังว่าเฟิร์ส
หลัง
หลังมา
อย่าเข้ามา
ฮัลโหลวันหลังเพื่อนเจาะเออยู่มาช่วยเอดิ
โอ้ยเน็ตอ่ะ อ๋อละอย่าแหลกเลยเย็ดแปด
ไปเย็ดมันทำไมเป็ด
มันเป็นเทคนิคสุดนิดนึงป่ะ
ดิมเช็คดีๆดิม
เคสเคสเคส L ดัน เหมือนจะมาวางติดไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจเมื่อกี้
น่าจะแปดสิบไฟเพราะกูเห็นอยู่
นี่ไงเคมอเคมอป่ะ
แต่ละตัวตอนระเบิดดึงกันหน่อย
ได้เอที่
L ดัน L ดัน L ดันถังเขียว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 
โอ้
โดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้ว
ลงตรงไหนอะ อยู่ที่วางเอ้าแตกอีกไอ้เหี้ย
เออมึงเก่งมึงเก่งมึงเก่ง
สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
ใน ห้องไม้
ห้องไม้ห้องไม้เจ็บเจ็บเจ็บสามเมตรสามเมตรลงไปแล้วสามเมตร
เฮ้ยอย่าช้อนกันดิ
ลงล่างแล้วลงล่าง
ไม้แตก
เฮียต้นวอล์กวอล์กได้สัตว์เป็น
ถึงว่าเห็นมันลงล่างแตกได้ยังไง
ก็ปีแล้ว
หน้าห้องหน้ากลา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 งตรงประตูเหล็กประตูเหล็ก
เจ็บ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 
ได้เอตาย
หน้าเอตัวนึง
ได้เอตายแล้ว
ไม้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 
ไม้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 
ไม้ไม้
โอ้เย้ย
ลงไปเอาข้างล่างเหรอ
พี่ต้นเพื่อนเจ็บคู่นะ
ห้องไม้ห้องไม้
เออ
ห้องไม้ห้องไม้เสียงเหยียบไม้อยู่ จะขึ้นมาแล้วออกมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวห้องไม้ห้องไม้เร็วออกมา มึงเดินมาแบบนี้เสียงชัดเจนขนาดนี้ อืมอยู่ในห้องอะไรไอ้สัส
หาอะไรวะ
อะไรของมึงเนี่ยลังเลที่หายเลยวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่เนี่ย
โอ้ยต้นไม้เหี้ย
อยู่ในห้องไม้
มันไม่ไม่ตายอ่ะ
ไปไว้ดิ
กูก็ยิงให้ตายแล้วมันไม่ตายอ่ะ
ไม่ต้องปาระเบิดสู่จากบ้านนะ ไปปาหลังเอ
สโมคขอเลยนะพี่ไว้ยิงถังแล้วพี่ มีลึกมี ลึกมี
ไอ้เหี้ยไม่ตายเคาน์เตอร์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 ไม่ตายแม่งเอ้ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เอลึกเอลึก ลึกตายโอ้ยลึกสองตัว
โอ้ เออย่างเยอะไอ้เหี้ย
เอ๊ะเอ๊ะเยอะเหรอ แย่ละ
เยอะมากอ่ะ ไม่ได้นะ
โยกโยกใจเย็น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 
ต้องทำมีคนเดียวเลย
เอ้าไม่ยิงให้โดนเลย
เอ้ย แหลก วาบวาบวาบผมวาบ
เกมอหน้าห้องไม้มีนะ
เอ๊ะทำไมแหลกอะ ลองห้องไม้
ไปยิงเคมอไปดิ สวย จะออกห้องไม้นะมีเคมอนะระวัง
หลัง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 
ย่องซ้อนกันแล้ว
เคมอก่อน
เมื่อกี้มันกระโดดตามลงไป
เจมอ
นี่ไง
เนี่ยห้องไม้ขึ้นมาแล้วทางขวา
เปลี่ยนตัวไอ้สัส
โอ้
โอ้ โห ผมแหลกปิ้งดิ เออ โคตรขัด
กลางมีตัดอ่ะ
มีเหรอ
ถามด้วยถามด้วยกลางมีตัดไหม
ไม่รู้ไม่ได้มองไว้เมื่อกี้
ไม่มี
โอ้เหลือห้าสามพระเจ้า
โอ้ยปิง
ระวังยิ้มลั่นนะ
ผมนี่ไม่อยากเลิ
กองสามมีพี่
กย โอเค
อยู่ตรงที่วาง
หลุดเข้ามาละ เอ้าไอ้เชี่ยแม่งโดดลง หลุมหลุมหลุม
วางนะเด้
แตก
นี่
เอ้ยเอ้ย อีมาว่ะ
บีมีสองตัว
E สอง A สอง ไงเข้าเลยไหมเข้าเลยไหม
อีกตัวหนึ่ง
เข้าเลย
ผมเข้าหลุมนะ
มีอีกตัวหนึ่งพี่
เสาล้ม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 เดินไป
อยู่หน้า A อยู่หน้า A
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปจุดวางเดี๋ยวเขาไปจุดวาง
ที่วางแล้ว อุ้ยเฮียนะกาหลุมหลุม
เจ็บ ตายปะเฟิร์ส
ตายแล้วตายแล้ว
หลุม
เข้าเลย
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
อยู่หลุมตัวสุดท้ายอ่ะ
น่าจะบีน่าจะบี
อยู่หลังเอ
ฮะ
เอาเฮีย
หลังเหี้ยแล้วบอกหลุมตัว
หลังเอเหี้ยอะไร
ไฟ
สุดท้าย
ไม่ไม่นึกว่าดินอยู่ก็เลยบอกว่าให้ดินอยู่ไปอยู่หลังเอไง
เหรอ
ตายแล้ว
เจ็บเจ็บ
ข้างบนป่าห้องไม้
โอ้ยห้องไม้สัตว์
เฮ้ย
เออ
กูว่าคอมบ้าสวยนะเว้ย
ทำไมตอน ทำไมตอนตายมันไม่ปิงอ่ะมันปิง
ไหนเฟิร์มเปิดเขาบ้างไหมเหรอ
ตอนเกิด
เออ
ตัดพี่
ลูกผู้ใหญ่เลยครับพี่
โอ้ ตัดหรือไม่ตัด ไม่มีระเบิดวะ
L เหรอ
โอ้โห
แอลโหแม่งดันกลางขึ้นมา
นายไอโดนระเบิด นายไอโดน
ไอ้เหี้ยไม่ตายอืมเวน L
เด่นเด่นตรงหลัง วางตัวนะ
เข้ามาแล้วเข้าในเอตัวหนึ่ง อุ้ยเฮีย
เชื่อมเชื่อมตัด
เชื่อม
โอ้ยแฟด
ผมมาเปิดแตะแตะเคมอหน้าด้านๆเลยอะ
เดี๋ยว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 
แตก
เดี๋ยวมองไม่เห็น
หน้าเอมีเคมอนะเอ้ย
เชื่อมอีกตัว
เชื่อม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 
<laughs>
เอ้ย
โอ้ยวางด้วยเดี๋ยวแฟน
ดินดินถอยดินมันมีเคมอ ถอยถอยถอยทำดีดีกว่า
อุ้ย
แม่อยู่ในห้องไม้ฟังเสียงด้วยว่ามันย่องกับแก๊บกับแก๊บอยู่ Good jobs
อยู่หลุม หลุมเลย
เอาได้ดิ
กลับไปแล้วขึ้นไปแล้วเฟิร์สอ้าวเฟิร์สอยู่ข้างล่าง
ตาย
โอ้เจ็บล่างมาก
อีกอ้าวไอ้เหี้ย
มากโทษ
หลุมตายยังอ่ะอ้าว
เออสวย
มันเป็นสูตร
อืมอืม
ไอ้บอมแม่งเงินไอ้เหี้ยเจอออกห้องไอ้จัด
ว่า เฮ้ยเฟิร์ส
เย่เย่
เย่เย่ร้องเย่เย่
ให้พี่
มึงต้องการสื่ออะไรไอ้ต้น
ให้ พี่เก่งมาแทนก่อนได้ปะ
อะอะเออะอะเอ
ได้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 
ให้ให้พี่เก่งมาแทนก่อน
เออเออเออ
อะเอเอ
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ไบค์จิ๊ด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  เนี่ย จะบุกขึ้นไปหาพี่เก่งให้นะ
ไอ้สัส
ไอ้ต้นมันขึ้นไปหาพี่อย่างนี้ค่ะ
อ่า
ฟังไม่เข้าใจ
อ้าว
ต้น
อ่า
ขึ้นไปค่ะที่เกะ
เอ๊ะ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 
อ้าว กะงานในเฮีย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เก่งวะ
การเล่นจบรอบนี้ก็
เก่งวะป่ะ
อดีตแป๊บนึงขอแลกของก่อน
เล่นจบรอบนี้พี่เก่งแทนผมเลยก็ได้
ครับ
อืมไอ้เฮียก็หาหก
ไอ้โขมันจะไป
หกอยู่ดีไอ้สัส
หา ปี
จะ
หืม
จะพี่เก่งแหลกไหมแหลกไอ้ต้นไหมพี่
เอ๊ะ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 
เมื่อกี้
โค้
ไอ้เมื่อกี้ไอ้ต้นมันบอกว่าเจ๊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 
เหนื่อยไหมเฟิร์สเหนื่อยไหม
เชื่อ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 
เหนื่อยไหมเฟิร์สเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแกงเพื่อนไม่เหนื่อยมันบอกว่าเจ๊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 
พี่เฟิร์นก็ไปรอพี่ต้นเนาะ
พี่ต้นมันชอบเป็นอย่างนี้นะเว้ยแล้วมันก็บอกว่าเน็ตมันดีแล้วมันก็ด่าพี่เก่งว่าเน็ต
ทำไรอ่ะ
พอกันเลยพี่อ่ะ
เหลือเชื่อไม่หลุดเหรอวะ
พูดปุ๊บพี่ไบร์ทหลุดปั๊บ
คำแรกห้องตาย
เฮ้ยทีเฝ้ากลางเลยเพื่อน
ดันยาวเด้อ
ใครเฝ้ากลาง
ไปด้วย
มึงนั่นแหละ
กูดูเองกูเอง
โอเคโอเค
นี่มันโง่มันนี่ประสิทธิภาพพอ
มึงก็ไปบอมเดี๋ยวกูจัดการให้
ประสิทธิภาพมันมีไม่พอ
ไม่ได้
เอมาไอ้สัตว์ไม่ยิงแฮกก็เพื่อน
เอาดิไอสัตว์สองก็บอกอ่ะ อ่า
ดูดูการประสานงานดูการประสานงาน
เออ
มีอีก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 ตัว
ไอ้โกดดันกลางมาดิเอาดันไปบ้านใช่ไหมโอเค
ครับผมผมดันเข้าหลังเอนะครับ
ตาย
นี่ดูดูดู
หมดแล้วไม่เหลือสักตัว
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วแล้วแล้ว
เอา ไอ้เหี้ย
แล้ว
เหี้ยทำอะไรอ่ะ
ตอน ตอนแรกมันวางเคโมดักบ้านด้วยนะเมื่อกี้
อะไรวะปาระเบิด
เป็นอะไร
มึงเหวอหลายรอบหลายบอก
โคตรเหี้ย
เออหลังเอหลังเอ
ไอ้สัตว์
เหี้ยระเบิดสิ
ตัวเอเทียบอ่ะ
เอ้า
หลังเอเยอะมากเพื่อนเจ็บมากอ่ะ
มันจะเข้ามันจะเข้ามันจะเข้า โอ้สไนเหรอ
เออเสียงอะไรกูปล่อยกลางนะกูปล่อยกลางมาปาระเบิดเอาไอ้ฮะโอเคกลับไปอยู่แล้ว
สวยดีมดีมาว่ะ
เฮ้ยกูมาแทนตำแหน่งดีม
อุ้ยเชื่อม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 เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยกลางให้พลาดนะ
โคตรเจ็บเลยเฮียอุ้ย
เยี่ยมอีกตัวเยี่ยมสอง
เจ็บ
ได้
ตัว
ได้บอมมาได้บอมมุมเล็กบอมมุมเล็กบอมมุมเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอะมุมเล็ก
โอ้ยเหี้ย
ตัวเนี่ยอะไรยืนนิ่งๆรอยิงยิงกับมันก็จบแล้ว
ถ้ามึงไม่ขยับมันตายไปสองตัวแล้วสัตว์
เออ
อืมมึงโง่โดนกูรัดไปแล้วไอ้สัส
อึ๊บอึ๊บ
ไอ้เหี้ย
อะไรสัตว์
โลกแรกไอ้สัส
พ่อ ส่งกลับสวนสัตว์แม่งเลยพี่
ไอ้สัตว์กูหัวมันโผล่ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
โว้โว้โว้
เรื่องหน่อยบอมไม่มีบอมเช็คหลังเอกล่องน้ำเงิน
ระวังเคโม
หลังมึงอ่ะ
เออมันแปะเคโมดักบ้านนะหลังเอหลังเอครับ
หลังเอหลังเอ
เจ็บสวยตายหลังเอกล่อง
อืม
ลาด
เนี่ยไอ้เหี้ยกูอยู่นิ่งๆยิงขาปักตาย
ไอ้เหี้ยผมไม่โยกไปโยกมา
เหี้ยแม่งเล็งเต็มตัวยกไปยกมายิงไม่โดน
หมดแล้ว
ล็อกมันล็อกไอ้เหี้ย
ลอกแรกไอ้เหี้ย
บอกให้ยืนนิ่งๆยังจะโยกเลย
เรียบร้อยเฟิร์สมันรู้ตัวแล้วลาก่อน
ไม่ไม่ไม่มันไม่เห็นมันมีหางพอดี
เย่ยาวมาสองเลย
ทำบีแล้วทำบีแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันรู้
ตาย
อ้ายาวสี่ไอ้สัตว์
อีห้องยาว
ยาวสี่เยอะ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 
ระเบิดลูกนี้จะสังหาร
แนวขึ้นแนวขึ้น
แอลมาไงวะ
ก็ไม่มีคนดู
ยาวเยอะไหมพี่เฟิร์ส
ดีป่ะ
อ้าวเอ้าเข้าห้อง L ห้อง L เพื่อน
ปืนที่อะไรสัตว์พักมา
เฮ้ยเอเหรอวะ
เย่อะปิงสัตว์
เอ เอเอตัวนี้อยู่เออยู่เอ
ปากแก๊สดำใส่จุดวาง
เออใช่แก๊สก็หมดนี่หว่า
ได้เอ
ไหนอะ
ไอ้ตาเจ็บ
เลิกเหรอ
เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ระเบิดเกือบเข้าในเออะที่กูปาไอ้สัตว์ปาอย่างมั่ว
ปาจากไหนเนี่ย
ปาจากกลางไม่มีหลักการที่อะไรเลย
เอซาชิได้ไปแล้วหนึ่งตัว ชื่อเหมือนหมาดีเลยใช่ไหม
มันชื่ออาชิหมาที่บ้านอะหมา
เห็นไหมเฟิร์สมึงตั้งชื่อเป็นหมา
เฮียนะ
ชื่ออาชิเออ
อันนี้อาเฟิร์ส
เฮ้ยเจ็บแล้วสาม
เฟิร์สมึงตั้งชื่อเป็นหมาทำไมวะ
ก็จะได้โหดๆไง
หมาดีมเป็นหมา
อาชิมันน่ารักมากเลยนะ
เอ้ยหมาพุดเดิ้ล
พุดเดิ้ลห้องไอ้เหี้ยชิสุ
คุณเดินโอ้โหนี่ประโยชน์สมบูรณ์ คุณเดินพ่อไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยยาวเข้าไอ้สัตว์บันไดหน้าบี
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยวางแล้วน่ะ
ไปตอนไหนวะ
ดีแม่งถอยขึ้นทุกวันทุกวัน ดีมตายเปาะ
โย่กระโดดยิงไงล่ะไอ้สัตว์กระโดดกระโดดยิงหัวด้วยไงล่ะ
อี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 เขาแย่งตู้ด้วยแหละ
Bomb defused. Mission success.
ตัวเฮ้ย ยิงอีกสี่ตัวก็ได้แล้วดิ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยจริงดิ
ดาวรุ่ง
ไม่ได้หรอกเฟิร์ส
สิบหกเอ้ย สองสามสี่ สี่ตัว
แล้วพี่แล้วมีเท่าไหร่
แปด
สิบหกเมื่อกี้เอากี่ตัว
สอง
เท่าไหร่นะ
ไปยาวปะวะ
ยี่สิบสองเหรอ
เออ
ไม่มีพี่
อ๋อเฮียอยู่ไหนหมดอ่ะ
โอ้โหหลังเอมา
แอลไม่มีกูใบให้ หลังเอกับเชื่อมเลย ตายแล้วอันหนึ่งกูตัดให้แล้วตัวหนึ่งแล้ว
ช่วยกูมาช่วยแล้ว
ต้องตัดไม่ต้องเสือก
ไอ้ยอสมได้หนึ่งตัวเว้ยเฮ้ย เฟิร์สอยู่เชื่อมตัวหนึ่งอ่ะกูไม่ยิงให้อ่ะกูมันอยู่เชื่อมตัวหนึ่งอ่ะกูไม่ยิงนะ ไอโกไอโกไอฟาดเรียบร้อย ไอโก
โอ้เจ็บแล้ว
เรียบร้อยฝัน สลายไปในพริบตา
เดี๋ยวการต่อให้
โอ้
แล้วฝันเฟิร์สก็สลายไปในพริบตา โอเคคุณผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิป video หน้า บาย